สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้มาพบกับแมตตี้สะใภ้บ้านสวนเด้อจ้า วันนี้เฮาสิมากินตำกุ้งยั่วๆหาก็ได้ออกเฮือน <laughs> บ่แม่นอย่างใดทุกคนเอ้ยอากาศมันร้อน
อืมเบียร์เลยมา
แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปอีกกลางเว้นนะ
เบียร์
เฮาอาศัยถ่ายคลิปตอนตอนแรกแบบนี้เนาะทุกคนออกมาเฮือนได้แล้วก็ถ่ายคลิปได้เพราะว่าถ้าเฮาถ่ายอากาศร้อนนี่ เรียบร้อยโทรศัพท์ก็ค้างคนก็ร้อน
คนกะข้าง
<laughs> คนก็ค้าง โทรศัพท์ก็ค้าง มื้อนี้คุณแม่ย่าคือเก่าเนาะจะตำให้เรากิน <laughs> เด้
ไปดี
จักสิกินหยังอากาศร้อนก็บ่อยากกินของอันนี้หลายอะนะเว้าอยู่มันสิบ่เจ็บท้องบ่บัดของมักซะกินก็กินไปว่าได้
ลวกก่อนบ่เฮาก็ลวก อืม
<laughs> เออหากุ้งงามเลยมื้อนี้ฮะ
อืมกุ้งสด
กุ้งสดอะไร
ใส่โซดา
งาม
หึ มีซะบ่เด้เออเด้ๆๆๆ
บ่มีโซดาอีก
อืม
โซดาเฮา
อ่าพอดีเลย
ลวกซะก่อน
บ่เฮ็ดกุ้งอันสุกหือ
บ่ต้องลวก ล้างโซดาก็พอ
เฮ้ยบ่นะ
เฮ็ดแจ่วส้มๆ
เขาบอกว่าแม่ม่านมากินดิบ
แน่ เจ้าก็บ่ต้องกิน
เฮาต้องพุ
เพราะแม่ม่านเขาก็บ่ให้กิน
มันมาเกี่ยวหยังกับพ่อแม่มาน
เออผัวประมาณก็เลย
แก้กันอีก
เพราะเพราะว่าเดี๋ยวแม่ม่านก็จะอยากน
อืม
เอ
อืม
อนั่นบ่
ประมาณอยากน้ำบางหลายคนก็มักถามว่าโอ้ยแม่ตีบ่แพ้ท้องบ่คนถามหลายอีหลีโอ้ยท้องแรกนี่บ่แพ้นี่บุญแหละ คันนั้นคันท้องแรกนี่พากันแพ้ท้องนี่คือสิลาบ บ่อยากเอาลูกอีกเลยคือสิพากันว่าอย่างนั้นแหละ
ำ
อันนี้ใครแน่ บ่แพ้อย่างเลยทุกคนชนะอย่างเดียวกินบ่จวนพันแนว ไม่ยาว่าดีแล้วบุญแล้วบอนแพ้ท้องว่ะ
แม่
อืม ลูกเทวดามาเกิด
เวลามาเกิดเห็นพ่อแม่ทรมาน
อ่า อ่า
ต้องทำบุญเยอะๆนะ
อืมมาทำบุญเยอะๆอาจารย์
อืมทำบุญเยอะๆคนมีบุญจะได้มาเกิดด้วย
มื้อนี้เราสิพากันตำกุ้ง อืม เราจะตำกุ้งยั่วๆนะจ๊ะหมูจะสิเมื่อแล้ว
ยัง
หืม
ยัง
ถามกินนี่ว่าคืออื้อว่ะ
ยังบ่
จะน้อย
เออคือว่าเขาสิตำกระปุ้นให้เขาเลยบ่ถาดหนึ่งบ่ลูก
อะไรได้
ตำกระปุ้นลงให้เขาบ่
อืม
แม่สิตำก่อนให้บ่ตำแบบบ่ต้องใส่กุ้งอะนะ พี่แม่สิตำให้
กุ้งเขากินเองวะ <laughs> มันปอทันทันเด้มันต้องได้อัน
มันมันสิบ่ทัน
แกะ
ผ่านขี้มัน
ได้แกะได้หยังเนาะ
เออได้แกะและผ่าขี้มันแล้วก็เราได้ลวกให้เด้ แม่ตำข้าวปุ้นลงให้กับเจ้ากินก่อนเว้นนี่ค่ะแม่ตีก็ได้ซื้อเป๊ปซี่น้ำก้อนให้ทุกคนเด้
เออ
พอได้รับแขกไปหาเขาเขาก็ซื้อให้เขากินเนาะ
ไปเบิ่งหน่อไม้ว่าสิแกงหน่อไม้สู่กินผัดบ่มีบ่มีหยังเลยตลาด
ป้าฮ้อนในนี่เหือยเหือย่างนั่นนี่อ่ะทุกคน อารันคือสิไปอยากกินเบียร์ไปจาก เอิญเพิ่นมาถ่ายคลิปมาจับกล้องให้แน่ว่าบ่มีผู้จับให้เด้ เราจะพักไว้ก่อนนะเราอันเตรียมเครื่องตำเครื่องอย่างเราจะถ่ายต่อเนื่องเนาะทุกคนช่วงนี้ก็สิบ่มีคลิปลงปานใดเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็บ่ได้ออกไปใส่เลยหั้นนะ ลงไปตลาดเก็บเงินแล้วก็ขึ้นมาเฮือนขึ้นมาเฮือนแล้วก็นอน นอนแล้วก็ ออกมาสวนก็ค่ำไปนี้แล้วแหละมันก็บ่ได้เฮ็ดหยังเมื่อคืนนี่ก็กินเลือดแป้งก็บ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าออกมาแล้วแม่เฮ็ดแล้วก็เลย <laughs> แต่วิทย์ว่าสิออกมาแล้วเตรียมเครื่องซอยเพิ่นหั้นนะ มาพอดีได้กินเลย <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ พักไว้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวแมตตี้จะถ่ายต่อ ไปละจ้ะ นี่จ้าทุกคนตาคามาตอนนี้เมตีกำลังเกี่ยมทอดหัวกรุ้ง คุณแม่ก็กำลัง เกี่ยมสิตำเนาะแต่ว่าอันนี้เครื่องมันไว้ก่อนยกเครื่องมันไว้ก่อน นี่อันนี้ก็คือ ตะข้าวปุ้นและก็กุ้งที่เราลวกไว้นะจ๊ะ สิแบ่งให้กับเจ้าส่งจานอารันเสียดหายอยู่ด้วยกินนี้ แล้วแล้วว่าคุณยายกินยัง บ่มีแข้ว
กินข้าวปุ้นมาเด้อมาเด้อกินข้าวปุ้นคนเดียว
ผู้สาวบ่มีแข้วกินข้าว เออข้าวปุ้นเพิ่น ปุ้นใส่กุ้งย่ำได้บ่กุ้งฮะเนาะ
ลืดเอา
ลืดเอา เอาม้วนม้วนเอาเนาะ ไอ้ที่สิทอดกุ้ง อืม บ่มีคนจับกล้องให้เนาะอารันลงไปเลย คุณแม่ก็จัดผักใส่จาน
อ่าเอาใส่ทั้งข้างเลยน้องเนาะเอาใส่นี่เลยเนาะ
ใส่ อืม อืม
เอาตำจังบหลายถ้วยหลายจาน ละสองจาน
เขาไปเขายืนไม่ทู่ไผไม่ทู่มันแล้วนะยิบจวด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 เวทนี้เขากินกา
อืม
ซื้อปิ้งไก่มา <laughs> ยืนกินในโต๊ะ
อืม
นี่จ้ะกุ้ง ลวกแล้วมันคือตัวน้อยแท้เนาะ
อืม
<laughs> ตอนแกะคือว่าเน้นๆอ่ะทุกคนไม่ตีทอดกุ้งก่อนนะจ๊ะเพราะว่าไม่มีใครจับกล้องให้จ้า ไอพี่โท
ลืมค่ะ
สิบเจ็บทองมาเนาะ ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะทุกคน
อืม
ซีมก่อน สูตรคุณแม่ว่าเอามาพริกป่นใส่จังเซฟสัน <laughs> อืม บ่เคยพลาด
อืม
สุดยอดตลอด <laughs> แซ่บอืมอืมสมหวานพอดีเลย
เสร็จบะ อืม มีแต่ข้าวปุ้นลงโอเคเนาะ
ปรุงมาตีกระเทียมมาตีทอดละ อือหือสุดยอด ผักอะไร กินเธอใดบ่เคยผิดหวังนะ
ตายแนวนี่ไปเบิ่งอยู่ไสจะเห็นล่ะ
YouTube จ้า
เบิ่งเบิ่งแม่บ่เห็นบ่
คืออลิตาฮะแหละ อืม นี่ทอดถั่วกุ้งเขากันเนาะ
มันยังแท้
<laughs> สุดยอดสุดยอด กินต่อแรงๆมานี่ <laughs> ใครท้องดีก็ถือว่ารอดเนาะ ใครท้องบ่ดีก็เข้าห้องน้ำนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวมาตีจะถ่ายต่อ ถ้าเอาข้าวปุ้นลงแล้วจะถ่ายนะจ๊ะ เรื่อยๆเรื่อยๆสบายดีหรือยัง
สวัสดีจ้าอารันเอ็มทีเด้อ
อืม เอฟ ซี ลืมจ้าแล้วมั้ง
ลืมดอกข้อยกำลังสิทยอยลงคลิป
<laughs> ดองไว้ประมาณ สองคลิป
ยังเหลืออีกสองคลิป
อืม หาเงินเลี้ยงลูกได้เฮ้ย
ข้อยสิโพสต์รูปเอาเงิน
ค่านมเอ่ยค่าแพมเพิร์สเอ่ยตัวมันมีนี่คือบ่เอาก่อนบ่ฮึ
เอาเบิด
นี่กำลังตักจะเสิร์ฟ
อ้าวไปค่ะ
เสิร์ฟหมูเพิ่น
อันนี้ใช่ไหมอันเอาโหยเลยไหมลูกอ่ะ
อืม อืม
เอาโหยนะโหยโหยโหยเสร็จเลยนี่
ครับ
โหยกุ้งโหยหัวกุ้ง
เออเขากุ้งสิบคน
แนมน้ำอยู่ได้ อย่าเอาไปบ่ได้
โอ้ยเอาเบิร์ดเอาได้ถูกไหม
<laughs> แม่ปุ้ง แม่ปุ้งกำลังห่วง <laughs> แนมน้ำอยู่ได้เลย โอ้เลยโมเพิ่นมาเล่น สิบปลายคนผู้ สิบปลายคนนี่ของเฮาอันนี้ นัวนัวเน้นเน้น นี่ ตามเธอใดบ่เคยผิดหวัง แสบนัวตลอดอืมแสบนัวตลอดเลย เอออ่าแล้วก็เอาหัวกุ้งโหยเออไว้นั่นแหละคันใส่กระโตกมันก็สิกว้างโพด ใส่จานเอาโอเค มาทอดหัวกุ้งแล้วไปปัดกินที่ไทยต่อนะทุกคน เพราะเราก็อยู่บ่อนเดิมๆนี้หลายโดนเติบแล้ว <laughs> มันโดนเติบแล้วนะ โกเอฟซีเบื่อ <laughs> ยาหัวปั่นนะ
สิได้จะค่าไฟฟ้า
แถมแถมแถ
เป็นให้เอาเท่าไหร
มตัดภาพมาตอนนี้
จะได้สิบสาม
เสร็จแล้วเรียบร้อย
สองหมื่น
สิบสาม
ตำกุ้งยั่วๆสีมือแม่ย่านี่
ไฟฟ้า สิบสามล้าน
สิบสามพัน
นี่
หมื่นสาม
พอเท่าเอานะพี่โอ้จับโป่ง
เออหมื่นสาม
ได้
เขียวๆอีก
ยังแต่ข่อย
โอ้
หมื่นสามก็มงสิบล้านนี่แหละ
ยังติด
ยังว่าพากันเนื้อคำเลย
อืม
เก้าล้านไป
คือเพื่อนทากินตำข้าวปุ้นเนาะ
ข่อยยังติดนี่ข่อยจะค่า
เพื่อนพากันมาเต้นเวนผู้ มาเลยทุกคนเด้อกินตำข้าวปุ้นน้ำกันนี่
ทาง แปดเมตรกับ
โอ้
สี่เมตร
โอ้ยสีนี่ก็กินขาดเลยนะ
เอาสี่เมตร
<laughs> มาจ้ามาจ้า
ทาง แปดเมตรเลย
ชิวๆอยู่แคมสวนแคมหนอง
โอ้ใช่บ่ได้ แปดหรือสิบพูดแล้วก็รอ
นี่ ห่อผักจับให้
อย่างนี้อยู่อัน ชาวบ้านพอดีว่าว่าเฮียเพิ่นก็เว้าอยู่ว่า
อืมให้คุณแม่ย่าจับให้เทิงอยากถ่ายเทิงอยากกินอย่างวะ
ว่าอยากให้ไปลมอยู่ลงทางอยู่
มาสิกินยั่วๆนะทุกคน
แต่ว่าทางเขางามเลยเบื้องนี้เลย
นี่ มีกุ้งด้วย
ก็ได้
ผักสลัดกรอบๆห่อกุ้ง
เบื้อง ติดในทางมูล
หึ
ตำข้าวปุ้นใส่กุ้ง
เขา
ขี้ไล่
อุ้ยตายย้อยค่ะอ้าสุก
เจ้าเห็นหน้าทางนี่งาม
คำใหญ่ๆไปเลย
บอไปผ่านไปแล้วพูดไปแล้ว
อือหือ
เบื้องนั้นมันอยากซุปปุ้ยซุปปุ้ยมันผ่านพวก ส่วนตาลเขามันยังผ่าครึ่งเขา
บ่ได้บ่ได้ฮอดพุ่น เจ้าเห็นบ่
เข้าใจ
อร่อยไหมคะ
อันบ่อนนั้น
นี่ไง
บ่อนหัว
อร่อยจนปากไม่ออก
หัวหัวเรา
มันเต็มปากเลยนะ
เออ
กกตาลกับของเรา
อืม
เออ
มันเป็นสองภาคมันเป็นของเราเบิดมันสิ
มันอยากกินโชว์ด้วยป่ะเนี่ย
เออ
บกขาด
เอาคุณแม่ใครจะของสีมือ
เราอยากให้มันขาด
โซ
มันสุดของเราเลยสุดเขตของเรา
เฮานี่กินอย่างเดียวจะเป็นระลมกัน
สมมติแบบค่อยให้เจ้าผ่านนี่เนาะ
อืม
ผ่านหน้าเฮือนค่อยนี่เนาะ
อืม
มันก็บ่สุดมือหน้าค่อยก็สร้างเขาลงทานให้เจ้าคือเก่า
ลงเรื่องดินได้ทางนั้น
ก็แล้ว แล้วแต่เฮียแล้วแต่เฮียจ้ะ
เฮากินอย่างเดียว อืม
มันเป็นอันนั้น
จะเอาตอนนี้ก็เอาแหละมีแต่มีแต่ล้มกันอันนี้
อือหือ สุดยอด
ไปล้มกับลาว
ตำเองแซ่บเองแล้วเนาะ
ลูกลาวหั่น
มาเด้อพี่น้องเด้
นางจอยหันว่าเฮาหันกับบ่สุดได้อมว่าเฮาสิล้มมีพอก่อน
อ อืม